ส้มตำปานแล่นลงทุ่งครับ วันนี้ครับ
ซี่มาเยี่ยม เห็ดเปล่าๆ
เอาแซ่บๆด้วยคุณยายให้เสียชื่อเสียงนะ
เดี๋ยวคือเสียงเบาน้องบัวน่ะ
FC กลุ่มแรกครับ ที่สิได้กินฝีมือส้มตำคุณยายปานแล่นลงทุ่ง
วันนี้มาเที่ยวบ้าน
อุ้ยเอาห่อนแขน
วันนี้เอ่อมาเที่ยวบ้านเบาเบาหนองบัว
ส้มตำครับ
มาเที่ยวบ้าน
ว้าเพิ่นได้กินแล้วกูดักตำหัวมา
ซี่มึงส้ม
เบยมันดีกระดอแม่เขาวิตามินตัวนี้เขาวิตามิน
สวัสดีทักใต้ครับพี่น้องวันนี้ FC มาเยี่ยม
สร้างมาเยอะตาเนาะ
ป้าบุกปลาครับมื้อนี้ป้ามาเจ็บผักหวาน สุดมาเจ็บผักหวานบ่พร้อมเลยสุดมาเจ็บผักหวาน
อ่าสุดสุดเบิ่งสุดสุดมาเก็บผักหวานเนาะค่ะ โอ้ย เจ้ากระเดยเนาะไม่ให้คอยไม่ให้คอยออกกล้องคอยก็เขินแท้ที่นี่
บางชุดมาเก็บบอกว่าใครจะมาใส่เสือกจนยอง
ชุด
ป้า
ชุดไม่พร้อม
มา
ต้นนี่หลายอยู่แต่มันแต่ว่ามันสิ
เลย
แม้ว่าถือกล้องเดี๋ยวผมยิงกล้องให้เพิ่นเก็บ
คือถุง
นั่นเห็นว่าฮะโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคอยเสียจังไดคอยสิไปเอาไป
สวัสดีจ้าพี่น้อง
เออมาพักวัดทีที
เมื่อนี้ดีใจหลายพี่น้องมีพี่น้อง FC มายำอันป้าอัน
นี่จะพูดได้คลิปเบิ่งข่อยพูดได้คลิปน้องบัว
เอาบ่แพงเสร็จแล้วมันจะผู้ขอสัก
ป้าอันนั้นแล้วป้าห้าแล้ว มี
ต้นแข็งแรงมาว่าปีนได้บ่
มีสาวสาว
เดี๋ยวเดี๋ยวหนู
ฮะอิหยังก่อน
สาวสาว
หนูให้เพิ่นผู้ขายหน้าผู้ขอให้
สาวสาวๆมายำ FC เพิ่นมายำ
เจ้าของบ่ผู้
เออมาเก็บผักหวานโอ้ยผักหวานกับปงดีพี่น้อง
ขายหุ่น
กอก
นั่นน่ะ
กอกที่อยู่แล้วแล้วบอก
ขาวมาแม่
ปงปงปงหลายอยู่เนี่ย โอ้เจ็บเลยเบิดต้นนี่ได้เกียงคนแล้วเนี่ย
มันขีดเป็นสีแดงบอก ขาวไม่แจ๊บ
โอ้ยฝากจังมือนะ
วางไว้แล้ว มันเป็นขีดสีแดงบอก
มือมือถือกล้อง
ใช่ล่ะ
มือกล้องเวลาเดียวจับตับซีคน
พักหวานกอก กอกที่อยู่
มือกล้องมือกล้อง
เขากอกที่อยู่เต็มเต็มๆแบบไอ้นี่
โอ้ยซุ่มกอกที่อยู่ยังมันเศร้าอยู่ ถามกันไปอยู่เมืองอุดรออกมาหอยลานของบัว
กอก ป้าฉันแล้วลงไปเถอะเนี่ย
เป็นตะมวนบ่พี่น้องเป็นตะมวนบ่
ออกออกที่อยู่ไอ้กอก
โอ้
โอ้อยากให้เพิ่นมาซุมื้อเด้
ที่อยู่มันเต็มไปเลย ที่อยู่ไอ้อิหยังว่าไปแล้วก็บ้านห้วยเม็ก แล้วก็ตำบลห้วยเม็ก
โอ้ยเนาะ
อิหยังประมาณนี้
อยู่แถวบ้านบ่เขาตลาดมันมาสิหนยอดผักหวานนะ
บ่เป็นหยัง เออ ถ้ามันขึ้นเป็นสีน้ำเงินอยู่บ่เป็นหยัง
อืม
ถ้ามันขึ้นเป็นสีแดงเฮากรอกใหม่นั่นเฮาจังอันนี้ว่าใหม่เพราะว่าเฮายังบ่ทันได้ส่ง
ยามแล้งกับผักหวาน ยามฝนกับเห็ด
เอาไอ้หันแขนหันแขนหันแขน
อืมน้ำมูนี่มีแต่ปลาโนจวดเด้นี่ถ้าฝนตกนี่โนจวดขึ้นบ่อึดเด้นี่
ยามฝนมีแต่ปลานอโจดเด้อมัน
โอ้ย
อืม
มันก็จังสิล่ะมีผึ้งมีหมูพามาแต่ก่อนน่ะมัน คุ้มเขาพามา บ่ได้เข้าป่าเขามาถ่ายแต่ป่าอ้อยเถียงนาบ่าวหนองบัวตั่ว
ป้าดที่พวกเจ้าคือสิปังเนาะเบิ่งแน่เจ้าไผเป็นไผมาอยู่นี่เมื่อทุกคนเลย
พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ บ้านบ่าวหนองบัวมีคุอย่างคุแนว
บ้านมาหนองบัวมีทุกอย่างทุกแนว
ย้ายบ้านเลขที่มาพี่เถอะเฮา
ปวดเอ็นข้อเด้อเด้อพี่น้อง
ไปอยู่แถวในเมือง มีแต่อีขาสั้นๆ
กกผักหวานเป็นสูงโคตรติ
อันกก
มัน
เนาะ
ผักหวานสูงสูง
มันเลย
เบิ่งจนได้โน้มกิ่งลงมาพุ่นเด้นี่บ่แม่นธรรมดา
เลยรับกันบ่ได้บัดนี้
สอมเก็บไปเถอะฮะ
เด้ บุญผสมเพิ่นได้โน้มกิ่งลงมาพุ่นเด้
ที่กู ใส่แบบรูดเอา โอ้สะดุดสะดุดเอาไป
อุ้ยโอ้เนาะโอ้ยฮ้อนแขน
จังว่ามีหมากที่ดอกนี่เนาะ
มื้อนี้บ่ย้านเด้อหน้าแหล่แขนแหล่นี่
โอ้ยหน้าดำหน้าแลแล้วตอนนี้
ยอมแล้วมื้อนี้ยอมแล้ว
โอ้เบิ่งดู
บ่เคยไปปานนี้จักเที่ย
ต้นเพิ่น ไประวังดีดใส่ตาเด้อ
หนึ่งสองบึ๊บอุ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะต้นพุ่น
เดี๋ยวเอาต้นนี้ขึ้นแล้วจังเอาต้นนั้นลง
อ่ะ ทางหีบ่คันแล้วดอกหลายขอ
เศร้าถอผู้ถามหาประเทศพุ่นน่ะ
กอกแล้วแล้วเป็นบ่
หมู่ข่อยเก็บผักหวานอยู่
เอ่อถัดไปบ่
มุกข่อยเจ็บผักหวานอยู่
เศร้าเศร้าเถอะหมู่ข่อย
ถัดไปบ่ที่นี่
มุก มุกข่อยเจ็บผักหวานอยู่
ไปเก็บผักหวาน
มันต้องกรอกให้แล้วตัว
เอาลงอีกบ่เถิง
มันต้องกรอกให้แล้ว
เจ้าก็
ฮะกรอกแล้วแล้วนะเขาข่อยฮ้อนแดด เอามันขึ้นคือขึ้นมาหน่ะแรก
ผู้ข่อยกินข้าวรอบที่สองเลยนี่ผู้กอกซื้อยังบ่ทันแล้วอยู่
บ่ไอ
มันกำลังขึ้นใหม่นี่นี่เนาะ
มันแล้วอยู่ไสมันหลายขออยู่เด้ เจ้ายังบ่คันได้อั่น
คันฝนมาอีกรอบหนึงนี่คันเพิ่นบ่เก็บนี่คือสิกินบ่เบิดเนาะ
อ๋อตำบล ตำบลเราจะต้องไปกรอกไอ้เสียภาษี
จังเก็บเก็บเอาแล้วจังน้อยกับโป้งขึ้นมาอีก
ทำไงบ่มีคนมาเก็บนี่ช่วงมันออกก็ได้
เด้ภาษีเจ้าไปไส
มัน
โอ้ยคันอยู่
มันมัดใหญ่ครับ
คันอยู่บ้านมันโป่งๆให้เห็นต่อเลยนี่
มีเทิงพี่น้อง
แต่
ติ๊กที่อยู่ที่อยู่แล้วแล้ว
ต้นบักบ่เฮ้ย
อันนี้เราต้องเก็บไปน้ำโป้งขึ้นน้ำเรื่อยถ้าเราเจ็บเที่ยเดียว
แล้วก็เจ้าก็ต้องว่าสนธิสัญญาภาษี ภาษี
มันก็มันก็แจ้มันก็บ่โป่ง
เขาก็ต้องตอบว่าใช่ เราก็จังตอบว่าถัดไป
มื้อนั้นแล้วที่ไปเอ็นเห็นบ้านหนองบัวมากับยายนะโอ้
แม่นข้อสาม
กำเอาเป็นกลุ่ม
แม่นใช่
ได้ไปส่งฮอดมันไม่ใหญ่เฒ่าพุ่นแล้ว
เออ เออ
เฮ้ยไง
โอ้ฮ้อนเนาะอากาศไหม
อีหยังอีก
ฮ้อนเบิ่งแขน
มีมีมีช่องมันบอกกดคำว่าใช่
เสื้อแขนยาวบ่นุ่งมา
บ่รู้แหละว่าจะได้เข้าป่าเขาเขาโต
อีก
มันมีหอมอยู่ดอกคัน
จักนาที
ได้บ่ล่ะ จับถือกบ่อันผู้จับกล้องก็บ่ค่อยสร้างเด้
ได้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 
แม่นก็กดคำว่าช่องสี่เหลี่ยมนั่นแหละ
คันบ่ว่า คันบ่ว่ามีโรคมีภัยก็สิหาเสื้อให้นุ่งแขนยาวให้นุ่งอยู่ดอก
ช่องสี่เหลี่ยมผู้ทำสัญญาของประเทศ
พู้นน่ะแม่บ้านหนองบัวเด้อมาหาไทย
กดติ๊กถูก
มานำกันเข้าป่าเข้าเขา
กดติ๊กถูก แม่นถูกหมดเลย
โอ้ได้10นาทีตายแล้วล่ะเนาะเอาละ
เดี๋ยวจังไปถ่ายเอาอันต้นไม้อีกค่ะมันมี
โอ้ฮ้อนนะ
ยังเหลืออีกหลายจุดครับ
ฮะ
อ่า มันว่ามันว่า ติ๊กติ๊กถูก ติ๊กถูกติ๊กถูก
ถ้าจะได้หายไป อันนี้ก็บ่แม่นโอ้บ่แม่นต้นมัน
เออ
ไป
แมน
บางบางต้นก็คล้ายๆเด้ปะทั้งนาปะเนี่ยฮะ
นี่แม่นต้นอีหยังนี่
ติ๊ก
เข้าค่ายลูกเสือครับป้ามวนป่า
ไปไปเจะเห็นลูกศรเจ้าเจ้าเจ้าเห็นว่าเจะติ๊กถูกหมดแล้วบ่
เก็บผักหวาน พาเพื่อนรอเก็บผักหวานครับ
เออ นั่นแหละ
พี่ย้วน FC ในช่องนะครับ มากับบ่ได้บอกผมล่วงหน้าก็เลยบ่ได้เตรียมการ
เขาเมียบ้านคนบ่ได้บ่เนาะกูโทรหาดิเนาะ เออ แมนแมนแมนอีกน้ำ
เอ๊ะ ถ้ามันข่อยละเมิดตึ๊บบ่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวมาบอกใคร
ค่อยๆอ่านเด้อ
เออ เอาเพิดมาอยู่นี่ตีหน่วยอยู่นี่
บ้านน้องบัวอีหยังบุ
แต่ว่ามันอ่อนดีอยู่ดอก
บ้านโนนเมืองแหม
อยู่บ้านโนนเมืองแล้วอยู่บ้านโนนเมือง
อืมซอยเนี่ย
ข้าวหนองบัว
ผู้บ่าวบ่าวเนาะเออบ่าว
บ่าวหนองบัวอีสานคืนถิ่นบ่
บ่าวน้องบัวอีสานคืนถิ่น
ลูกอีสาน
เออ
เออแต่กี้เราไปเฮ็ดงานอิสราเอลแล้วก็เลยติดตามเราน้ำฮ้อนบ้านเลยแหละบัดนี้
อ๋อ
แมนมาบ้านเล่าตัว มาหาผักหวานบ้านเล่าห่อนวือวืออยู่
โอ้
ลงสิลงทางบ่ลง
ที่เข้าป่าแล้วมันบ่ฮ้อนดอกฮ้อนตั้งแต่มันบ่อันมีแดดเอาซื่อ
ฮ่าฮ่ามาต้องเว้าถึงเลย แบตข้าพเจ้าก็จะเมือด
อันนี้หน้าเพิ่นค่ะ
เป็นอยู่หน้ากลางตัว
ไปเก็บเห็ดคือกันเด้อ
เฮ็ดออกดีบ่ปลานี่
ออกดีอยู่
เอา
แต่ว่ามันปลาบ่ใหญ่
อืม
ปลาบ่ใหญ่ก็
ถุงหนึ่งผักหวาน
ก็พอได้กิน
ไปเรือนตัดผักให้เพิ่น
ไปเฮียนหาตัดเป็นผักอัน
ตัดผักให้เพิ่นไว้กินนำต่อ
ว่าแต่มียอด
อยากจะประมาณอ้ายก็นอนอยู่ซั่นน่ะเพราะว่ามัน
โอ้อยู่ผู้เดียวเลย
อยู่ผู้เดียวเลย
ตัดผักฝากเพิ่นไปกินครับ
บางคนผิดกับเมียหาหม้องหลบมากินเบียร์บ่ได้
พริกบ่ทันแก่อยู่
ห้องนี้บ่มีผู้ชายเขาจักเที่ยวห้ามเข้ามาว่าซั่นมันหม้องหลบภัยเนาะ
สลัดมื้อนี้เด้เอาบ่
สลัดมันบ่พอสินั่นดอกมันบ่หลายต้น
เบิ่งแล้วมันร้อนแล้วเนาะ
กะหล่ำมื้อนี้
มันดินอันนี้แหม
เอาถุงอีกบ่นี่
กะหลำหัวเอาอยู่กะหลำหัว
มันดินเหนียวโพดเนาะมันเลยบ่อันนี้เขาจะเฮาเสียบเฮา
มันมันอันนั้นมันได้ได้หดทั้งเช้าทั้งแลงมื้อเช้านี่บ่ได้หด มันเพิ่นเลยอยากเหี่ยว
อุ้ยมันร้อนกัน
มันต้องหดทั้งเช้าทั้งแลง
เอาถุงอีกบ่
บ่ได้ถ่ายเอามา
บ่ บ่หัวใหญ่บ่
โอ้เมีย
หัวขอดอก หัวบ่ใหญ่
พี่ย้วนได้คนแรกได้กินฝีมือส้มตำอีแม่ <laughs> จั่งใดฟาดแล้วลงทุ่งบ่ครับ
เอาปลาแดกตึงติแซ่บปลาแดกตึงมันบ่
ปลาแดกอันปลาแดกแม่เหรียญนั่นล่ะปลาแดกอันร้านค้าอันปลาแดกแม่เหรียญ
ปลาแดกจังซี่แซ่บเนาะ เนาะ ที่บ้านตื่นมาแต่มันเขาเอิ้นไปเพิ่น
ฝีมือ ฝีมือที่ตำสมบ่แซ่บที่สุดก็แม่น แม่บ่าวหนองบัวนะ
เจ้าของนี่คันสิตำบักหุ่งต้องเอิ้นประธานอสมมันตำแซ่บคันเฮ็ดอันอื่นน่ะเออเฮ็ดให้เขาดูตำบักหุ่งเขายกมือบายบายเลยจะได้เอาน้ำต้นมาลงใส่ซะแล้ว
อืม
ที่หันกันบ่เข้าตลาดมันบ่ได้กินหยังจักอย่าง
อยู่ในเมืองเนาะครับ
สมัยเป็นสาวจ้างก็จะไปซื้อ
มันบ่ทันได้หัวใหญ่คันหลายคันมันหัวใหญ่หลายมันได้หลายกว่านี้
เอาให้มันคนละหัวกันพอแล้ว
เดี๋ยวหาอีกจักหัวกัน
พอแล้วเด้อสองหัวบ่เอามาหลายเด้ออันนี้ก็บ่เอามันบ่มีแนวกิน
คนละหัวสิ
บ่มีแนวเฮ็ดกิน
ม่วงนะครับ เอาบ่ไปกินส้มบ่บักม่วง
บักม่วงก็มีกิน
แต่ว่าบักม่วงบ่ทันได้บ่ทันได้มันบักม่วงบ่ทันส้มโอ้นมันมันส้มย้อนบ่มัน
อันบักม่วงซื้อมาไว้ประจำยามมื้อคืนก็กิน
เบิ่งหน่อไม้ไปฝากเพิ่นอีกครับ หึเหลือพอได้กินบ่หน่อไม้เดี๋ยวหน่อไม้ใหม่ก็ออกอีกหน่อไม้เก่าฝากเพิ่นไปกินหน่อไม้ถุงครับหน่อไม้หน้าฝนกำลังมาใกล้สิออกใหม่แล้วเดี๋ยวไปฝากเพิ่นไปนำเอาไว้ก็บ่ได้กินแล้วครับจักหน่อยหน่อไม้ใหม่ก็ออกแล้วฝากเพิ่นกลับไปกินบ้านหน่อไม้คุณยายก็เอาผักให้เติมกัน ดีใจต่อพี่น้องเพิ่นมาเล่นนำหมกม่วงน้อยครับม่วงน้อยเป็นตากินส้มแซ่บเด้อ
ไอ้หนอไม่อีหยังก็สิโพดโพด
หน่อไม้ครับ
เอาไปเลยเอาไปเลย
แท้ ถ่ายรูปก็สะก่อนนะเบาอันน้องบัวให้อัน
ไปที่โกบขาแมันบ่
เดี๋ยวสู้กัน
เออ
ว่าให้หยังอันนี้ล่ะ
มันอันอยู่นี่ก็มันก็มีก็มีบ้านให้นอนอยู่ดอกมันหลังบ่
เพิ่นสิเลี้ยงเรา
ครับสวัสดีครับ
งามก็ได้
นี่จะมาเอาบ่ได้มาฝาก
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
มื้อหน้ามีของมาฝากให้ยี่ดอกเห็นบ้านแล้วฮู้จักหมองมาแล้ว
จ้าจ้า
จ้าสิโทรมาก่อนดอก
ขอบคุณหลาย ๆ ที่คิดฮอด คันเพิ่นบ่คิดฮอดเพิ่นก็
ที่หาแต่ยามเฮ็ดหยัง
พอดีรู้จักทางนี้ก็โอเค
เนาะเฮ็ดเฮ็ดหยังก็บ่เป็น
คันเพิ่นบ่คิดฮอดเพิ่นก็บ่มาหา
แล้วรู้แล้ว
ส่งขึ้นรถกลับบ้านครับนะครับพี่น้องส่ง FC เพิ่นกลับบ้านแล้วได้ของฝากของต้อนฝากนำครับ
หลังจากตัดผักให้พี่น้อง FC พี่น้องเอ้ยก็เลยอืมเพิ่นหัวก็ไปวิทย์ได้เห็น
ได้ผักหวาน พาลงทุ่งไปเข้าป่าหาเก็บผักหวาน
ก็ดีใจอยู่เพิ่นมายามก็ได้ ก็ได้ของต้อนเพิ่นก็มีได้ผักหวานก็สิจักแจงแล้วก็ บักฮุ่งบักมะละกอแล้วก็ตัดผักมันอยู่สวนหน้าบ้านนี่ล่ะให้เพิ่น
อืม
กะหล่ำซุมมันเป็นหัวซุมมันหัวใหญ่เติบแม่นเติบ
อืม
แล้วก็ผักคะน้า
อืม
แล้วก็หน่อไม้หน่อไม้บ่าวหนองบัวอั่นมันซื้อไว้ก็สิพอกินได้อยู่ดอกสิบ่ทันได้นั่นดอกบ่ทันเสียดอกแล้วเบิ่งมันดีใจอยู่พี่น้อง
อืม
พี่น้อง FC เพิ่นมายาม
ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ขออนุญาตกล่าวคำว่าโชคดีสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ทรงผมใหม่แหม
ทรงผมไหมโอ้มันบ่เพื่อให้ได้นี่มันอยู่แดดเนาะ เหงื่อไหลไข้ย่อยพี่น้อง ภาพมันพี่น้อง FC ไปเก็บผักหวาน กลับมาก็มาตัดผักหน้าบ้าน
วันนักเรียนม.สามมาทรงผม
ทรงผมกระชากไว้ว่าจ้ะ
โอ้ โหจากไป